เปิดโลก พระธรรมังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก
งานบวงสรวงพระพิฆเนศวรนะคะ ที่วัดซับหวายค่ะ
นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา
บวงสรวงพระพิฆเนศแล้วก็บวงสรวง
ทาเปิดจิตยะเปิดธรรม
ไอ้ไข่นะคะ มาประจำที่วัดซับหวาย มาเพื่อ
เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล
โชคให้ลาภญาติ ทั้งหลายนะคะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
พร้อมบวงสรวงปู่เวสสุวรรณนะคะ
ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ปวงข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดมีเมตตาเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมี ญาณบารมีทั้งหลาย ในทุกภพ ทุกชาติของปวงข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีทั้งหลาย เข้าสู่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ณอารามสถานวัดซับหวายตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องนักจังหวัดนครราชสีมา ในพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงถวายสักการะบูชา ท่านท้าวเวสสุวรรณโนถวายรูปเหมือนที่ประทับแห่งองค์พระพิฆเนศและไอ้ไข่กุมารที พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทุวิสุทธายินะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอาอุอิสะวะ สุสุสวะอิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทุวิสุทธายินะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอาอุอิสะวะ สุสุสวะอิ สังฆังบังเกิดเปิ ด เปิดอารามสถานวัดซับหวาย เปิดโลกโลกวิทูวิโสธายินะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอะอุอิสะโอ สุสุตวะอิ สหัสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสธายิพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ
ไปฝั่งโน้นจะได้ถ่ายนางรำ
เดี๋ยว